ให้สองคีย์เด็ดสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ที่เขาทำกันและรู้กันค่ะ ให้ทั้งเคสที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ และเคสสร้างตัวตนเอาเคสสร้างตัวตนก่อนนะคะ เกมออนไลน์เนี่ยจะเป็นเกมระยะยาวไม่ใช่เกมระยะสั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความสม่ำเสมอในการไลฟ์สดในการทำคลิปวิดีโอ ในการ create content ต่างๆ คนที่ทำแบบนี้ต่อเนื่องส่วนใหญ่แล้วเกิดทุกคนนะคะ เขาไม่ได้สำเร็จในการเริ่มลงมือทำในวันแรกบางคนอาจไม่ใช่ปีแรกด้วยซ้ำไป สายสร้างตัวตนคนจะให้ความสนใจในเรื่องคอนเทนต์เพราะฉะนั้นต้องแปลกใหม่ แล้วก็ต้องไม่เหมือนใครค่ะสำหรับสายแม่ค้าออนไลน์ ถ้าคุณขายของกินอยู่นะ รสชาติต้องเปิดใจผลลัพธ์ต้องต่อยอด หรือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าติดธุรกิจจึงจะโต ไม่งั้นคุณจะเหนื่อยตลอดไป และก็คุณก็จะต้องเก่งในเรื่องของการอัปเดตในเรื่องของกฎชุมชน แล้วก็การยิง ad โฆษณาด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณสร้างตัวตนไปด้วยขายออนไลน์ไปด้วย คุณจะประหยัดค่ายิงโฆษณาได้เยอะมากๆ ไม่ต้องไปเสียตังค่า ad ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคุณพิมรี่พายค่ะ ทั้งสร้างตัวตนได้ด้วย แล้วก็ขายของออนไลน์ดีด้วยนะคะ ครูก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่ได้ยิง ad โฆษณาเลย ครูทั้งสร้างตัวตนแล้วก็ทั้งขายออนไลน์ด้วย วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนที่เข้ามาในวงการออนไลน์มือใหม่ทุกคนด้วยนะคะ